ใช้จริงอ่ะใช้จริงได้ครับใช้จริงได้โชว์ได้ ครับเอาไปโชว์ก็เจาะได้ไม่เป็นไรเราไม่ได้ใช้ ก็ต้องเจาะครับถ้าไม่เจาะมันก็ดูดไม่ได้ไงมัน
แล้วเขาเจาะให้ยังอ่ะ
เจาะแล้วใช่ไหม
เจาะด้วย
เจาะเลยเจาะเลย
เพราะว่าผมจะเอาชาผมเอาชาอะไรเงี้ย
ลูกชายคือ
คนเขาชอบดูดบุหรี่นี่เขาก็ไปใส่ดูดได้บุหรี่เรามวนเนี่ยบุหรี่เนี่ยเขาดูดเท่ไปอะไรไปเนี่ย
แก้วและแก้วได้เอาเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เอาครับ
เขาเอาร้อยเก้าสิบ
เออร้อยเก้าสิบ
แก้วก็ไม่เอาร้อยเก้าสิบสองอันแล้วไปใส่เงินอีกสองพันให้ลูกน้องจับฉลาก
หวานชิมเลยครับชิมเลยลองชิมได้ไม่เป็นไรครับชิมเลยไม่ซื้อไม่เป็นไร
ฝนลูกอม
มันมีเม็ดเล็กๆข้างในมีเม็ดเล็กๆข้างในอ่ะชิมเลยครับชิมเลยเอาไปสามถุงร้อยไปนะเอาแบ่งให้พี่เดชไปเห็นซื้อเยอะเออ
เอาเอาไป
เออเอาไหมเออแบ่งเป็นถุง